ถูกว่า ขันหนาใส่ครับถือว่าหรอ โอ้ถืออยู่ครับ มันปลาคอปลานิ่มตินี่ปลาคอปลาคอ มาครับพี่น้องมานี่ขอบายครับ ขอบายเขาว่าบ่อล่างครับผม หมายที่ขึ้นกันนี่ละตรงนี้แหละครับพี่น้อง ตอนนี้ครับ รุ่นมาติดตามครับผมว่า โอ้ไม้ล่างนี่ บ่อล่างนี่ที่มีแต่มีตัวบ่ ไปครับ ออกบนเลยครับผม ถูกว่า ขันหนาใส่ครับถือว่าหรอ อืม โอ้ถืออยู่ครับ มันปลาคอปลานิ่มตินี่ปลาคอปลาคอ เออ อืม หันหน้าใส่ใต้น้ำครับส่วนถือ ใส่มือเขาเป็นวันถือหัวนั่นแหละ ตัวมึงครับ โดนไหนกัน ยิงโดนตรงไหนกันแน่ ช่อน หนักไปได้พี่น้อง มันจะบดใส่ครึ่งโลอยู่บ่เดี๋ยวมึง มึงใต้น้ำกาแล้ววะระยะใต้น้ำดอกวะใต้น้ำ อุ้ยดำปิดอู้ บกครึ่งเด้อพี่น้องบาทนี่ โอ้เขียดรู้ครับ โอ้เข่ากลางพอดีหันหน้ามามึง เข่าแบะครับ
Wow.
เล้งตุงแบะเลย <laughs> สวยงามครับผม ไหมันแปดขีดได้ครับ อันนี้ว่างหลังอยู่ไปนี่ต้อง ยิงอย่างยิงถือ ไกลแห้งเด้อใช่ละ อ๋อมันเห็นปืนปืนหาย โอ้ หายแล้วพี่น้องนี่นี่ ทำล้างครับยังยงสูง เนี่ย ไก่โคตร ครับไอช่อน บ่อร่างแต่แม่ครับบ่อร่างอู้ งามครับปลาตัวนี้ครับ ปลาหน่อยพี่น้องเต็มน้ำเลยคุณเป็นร้อย มันเป็นร้อยสองร้อยคุณบอก นะเต็มน้ำเลย เดี๋ยวมันจะคัดเอาอยู่ตัวพ่อได้ถอดบ่ มันมีตัวใหญ่ตัวน้อยเนาะ ตัวน้อยครับ โอ้โห เต็มน้ำเลยครับพี่น้อง เป็นพืชเลย เต็มตรง ที่ตรงอยู่ครับ ได้ทอดอยู่ตัวนี้ ครับพี่น้อง เต็มน้ำเลย แน่นไม่ได้ผลหอดเลย ปุ่นอีสายเลยครับ ผมมีตัวนี้ครับ มันได้คัดเอามันจะได้ตัวเดียวเดี๋ยวมองนี่ก็ได้ มีตัวตรงตัวเดียวนี่ งามอยู่ครับสองตัวคู่กัน ร้อยกูแล้ว มากกว่าตัวนี้จักหน่อยครับ ตัวขึ้นมาครับผม เต็มน้ำเลย มองป่าไงครับ เขายิงกินหมดอะไรก็บ่จัก ผมไม่ได้มาสองอาทิตย์หรอ อันม้วนคลิปลงไปนี่มันจะคลิปเก่าดิพี่น้อง เป็นอย่างดิ มันหลายหลายวันนี้ มีเวลาตัดครับ งานก็หลายบาท มีเวลาบายโทรศัพท์ตัดคลิปด้วยครับ พยายามจะตัดถึงเบิดแหละครับจะได้เอาคลิปไม่เขา นี่ครับ ใส่ถอด ต่อครับผม นี่พี่น้องจะผ่าน อาจจะโดนนะ ชุ มันก็ดูตึง หมุนครับ เราติดก็โดน เอาชุเราก็โดนสายนี้ครับ นี่เดี๋ยวเราใส่น้ำไปหน่อย ใส่ครับอีกแล้วเดียว ใส่หลายตัวนี้ครับ เตรียมสองครับ โอ้ไปที่ตรงนั้นมันจะตรงอยู่บ่โอ้ โอ้งามเถอะ นี่ครับ ตรงยางงามเลย เอานี่ครับ ลิง ลิงเพื่อใส่หนีไว้ในลูกมันตกมันมาตกกับมันเข่าเลยเข่านี่โม่ทะลุอย่างเงี้ย ไปครับมาต่อครับผม โอ้พี่น้อง โอ้โหขึ้นมาก็โดนสิจ๊ะ คือบ่เด่น คือใส่คือบ่เด่น โอ้ มันจะตรงนี้โอ้ตรงปากอะไร ไปก่อนดีครับ นี่ครับ ต่อครับผม โดนครับนอกเลย ข้างหลังให้ครับ เพียบปืนอย่าบ่ทัน เพียบยิงอย่าบ่ทันครับ อืม เลียนออกจากป่าหญ้าแล้วเลียนเห็นมาเห็นคนเลียนตีกับครับ ส่วนทั้งพอดี ข้างหลังนี่ครับอุ้ยสวยๆเด้มันจะครึ่งโลครับตัวนี้ เพียกปืนเพียกกล้องเพียกของน้ำก็สิบ่ทันครับมันเร็วหลาย หันไปเห็นพอดีครับ ดียิงทัน หมาลึกกว้างครับตัวนี้ ปากกีดี อยู่ลึกหลายยิงบ่ทะลุครับอยู่ลึก ปากกีดีแล้วพี่น้อง ครับต่อครับผม อยู่ลึกพี่น้องต้องล้างนี่แหละ ส่วนลง เมื่อฟุก อยู่ลึกโพด ถือบ่ได้ อุ้ยบ่ถือซ้ำ ถุงน้ำอยู่เด้พี่น้อง มีสี่ขีดด้วยครับ อุ้ยเสียดาย พลาดแล้วต้นนี้ เอาไหมครับผม โดนครับ พาดเพียวอย่างลึก ถือหลังน้อยเดียว อื้อเพียวลงเป็นคืบครับถือหลังสูง ตัวมาดูครับ เป็นยังไงตัวนี่ ถือใจ ถือหนาอยู่ครับแต่ว่าถือหลังนั่นแหละจะถือหนาครับ สวยอยู่ครับ ถึงที่มหลุดครับ นี่ โอเค
Wow.
พอครับผม ครับเปลี่ยนอย่างอยู่พี่น้อง ปลามาปลาเข่านะครับตัวไม่ไงดอก กำลังทอดครับ ปลาหน่อยเต็มน้ำเลย เปลี่ยนยางเส้นนี้ใส่ครับยางเส้นนี้มันแห้งเกินไป เอาแบบสบายครับยาง นี่ ตัวไม่ไงนะครับ ใส่ทอด ตัวนี้ครับ คัดใส่เอาจังหน่อยครับ แต่ว่าก็ตัวตรงๆเนี่ยก็หายากครับผม เดี๋ยวพี่น้องร้อย ร้อยอ้วนดีกว่า น็อกครับ ตัวนี้ดอกใส่ทอดครับใส่เหนียวได้อยู่ มันสิน้อยโพดบ่ มันสิน้อยโพดบ่มันพอทอดอยู่ โอ้ยสิน้อยแห้งโพดติบาน เลยพอได้ทอดอยู่ครับ หมอเด็กเล็กน้อย อุ้ยโดน มาลึกเหรอ ส่วนเป็นศอกครับ ใส่ได้น้อยเนาะ ใส่น้ำเหมือนหมวกแต่ว่าพอใส่ได้ครับใส่น้ำ อืมโอ้ย ใส่น้ำอยู่ครับ ใส่กำลังงามเลย ตัวมาดู สามสี่ตัวโลครับประมาณนี้สามตัวโลสี่ตัวโล โอ้โอ้อ้วนดีครับ อ้วนอย่างกับหมูเฮ้ย ปลาตัวนี้งามครับ
Wow.
ต่อครับผม เดี๋ยวก็ถอดดีครับ ล้มครับพี่น้อง หาตัวพอนะครับล้มแห้ง ที่แย่ไหมครับผม ไปครับ เก็บปลาครับ เดี๋ยวแต้มไหมหนึ่งสองสามสี่ ห้าแต้มครับ ห้าแต้ม เก็บปลาไปทิ้งครับ โอ้โหจนแห้งเบิด นี่ครับ ตัวแรกเลย สอง โอ้โหเห็นตายอยู่ สาม สี่ ห้า พี่น้องเบิ่งมานี่มีตัวบ่ ปลาหน่อยครับ ขึ้นแล้วพี่น้อง โผล่แล้วโดนครับ เมื่อกี้เห็นอยู่นี่บ่ได้ยิงครับ ตัวตรงนี่ดึงแห้งเติบครับ เห็นแต่อยู่นี่นะครับบ่ได้ยิง ใส่งามครับ สามสี่ตัวโล เต็มลำ ตัวสวยนะครับ ใส่กำลังแสบ โอ้ สี่ตัวโลครับ เอาครับผม ตัวซุกเงาๆดำๆครับ เดี๋ยวเบิ่งไกลๆตรงที่ตรงอยู่ ถูเบิ่งครับ ปลาไม่ใส่นี่นะพี่น้อง สี่ตัวโลครับ โอ้ยอันนี้หาตัวโลไปแล้วนี่ เดี๋ยวไกลๆก็เป็นตัวที่ยาวๆนี่ขึ้นน้อยตัวหน่อย โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้มันโอ้ ปลาหน่อยร้อยเต็มน้ำเลยพี่น้องตัวใหญ่บ่ขึ้นไม้ ง่ายจากไม้บุญมากครับผม เบิ่งไม้นี่เป็นไป หนึ่งครับผมแต่ปลาหน่อยหลายๆเต็มน้ำเลย โอ้ยตรงตรงเลยพี่น้อง ลึกครับ ดูครับ ใส่ทอด หลายตัวมีตัวนี้ครับตรงงู ไปแล้ว เลือกเอาครับเพราะทอดได้ค่อยเอาครับ เนื้อไรกับบ่มีเนื้อ โอเคพอทอดได้ครับ จะมีเนื้อโอเคครับใส่ได้ ตัวครับ ปลานิล ใส่ไปทอดอยู่แบบพี่น้อง เอาตัวของเบิ้งครับ เสร็จละอืม โดนเสร็จเลย แล้วมันไกลๆคือตัวที่ตรงๆแต่ว่าคือตัวหน่อยๆวัน อย่างวะ ลองรุด ใช่ละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ไปครับ อื่นวะนี่ เหี่ยว โอ้ เดี๋ยวผมขอ ปิดคลิปไว้เท่านี้ครับผม บ่ล่างเดี๋ยวผมจะรอสรุปยอดให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเทื่อครับผม มาครับพี่น้อง สรุปยอด บ่อล่างครับผม นะครับ ได้มื้อนี้ครับผม นี่แหละ ถือว่าโอเคอยู่ครับ แต่ว่าเก๋ครับผมเพราะได้อยู่ได้กินครับ นี่ ปลานิลก็มีตัวน้อยตัวใหญ่ปนเปกันไปครับผม ไปครับ ทำแล้วกลับบ้านดีกว่า ฝากพรานช้าง ฉายเดี่ยวเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดถูกใจกดติดตามนะครับ คำนะครับไปครับ สวัสดีครับเจอกันอีพีหน้าครับผม ไป